สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pop and Roll Podcast รายการที่ชวนทุกท่านมาพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมผ่านมุมมองด้านการศึกษาครับ และสำหรับวันนี้นะครับ Pop and Roll Podcast ยังอยู่ในหมวดของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยในวันนี้เป็น หัวข้อที่เกี่ยวกับว่า ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่าประวัติศาสตร์นะครับเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนเนาะเป็นการค้นคว้าหาข้อมูลถึง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต ผ่านกระบวนการทางประวัติศาสตร์นะครับตอนที่เราจะไปเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยนักประวัติศาสตร์ทำอย่างไรเอาข้อมูลเหล่านี้มาจากไหนให้เราได้เรียนรู้กัน เขามีกระบวนการอย่างไร คร่าวๆเลยนะครับเขาก็จะต้องตั้งสมมติฐานหรือว่าตั้งคำถามขึ้นมาก่อนว่า เขาอยากจะรู้เรื่องอะไรอย่างเช่น คนไทยมาจากไหน อ่ะเขาก็ต้องไปหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ละทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรไม่เป็นลายลักษณ์อักษรโบราณสถานวัฒนธรรมเสร็จก็ต้องมีการ หาข้อมูลอ้างอิงหรือแหล่งข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยนะครับหรือว่าบันทึกประวัติศาสตร์ต่างๆทั้งในและนอกประเทศ ทีนี้พอเราพูดแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันไม่ได้เด่นชัดขนาดนั้นอย่างเช่นอาจจะเกิดสงคราม กาลเวลาที่ยาวนานอาจจะทำให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่างโบราณสถานต่างๆเนี่ยมันเกิดการผุพังหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมีการเสื่อมสลายหรือว่าสูญหายไปนะครับ ทั้งนี้ประวัติศาสตร์เราต้องบอกว่าที่เรารู้อยู่ขนาดนี้อาจจะไม่เป็นจริงทั้งหมดก็เป็นได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในตอนที่เราเป็นเด็กเนาะ ก็จะได้ยินคำว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตเราก็จะถูกสอนให้เราจำแบบนี้มาโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งคำถามนะครับว่าเทือกเขาอันไตอยู่ตรงไหนแล้วเรามาทำไมตรงนี้อะไรแบบนี้นะครับจนกาลเวลามันผ่านไปมันก็จะมีงานวิจัยแล้วก็การ นัก ประวัติศาสตร์นะครับก็หาหลักฐานและข้อมูลใหม่ๆขึ้นมาเป็นข้อสันนิษฐานเป็นทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดนะครับว่าคนไทยมาจากไหนกันแน่แต่ที่แน่ๆคือการที่บอกว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตนี่คือตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าเขาพิสูจน์กันแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ด้วย หลังจากพิสูจน์กันไปกันมาอย่างยาวนานก็ได้คำตอบที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยไม่ได้มาจากไหนหรอกครับเราอยู่ตรงนี้ของเรามานานแล้วอยู่ในดินแผ่นดินแดนสุวรรณภูมิตรงเนี้ยมานานแล้วแต่เมื่อก่อนแค่ยังไม่เป็นประเทศไทยแค่นั้นเองก็จะเป็นอาณาจักรนู้นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ ทีนี้ ที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าอดีตเกิดอะไรขึ้น เรามาจากไหนเรามีความเป็นอยู่อย่างไรในสมัยก่อนเพื่อนำมาปรับใช้ ปรับปรุงแก้ไขไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ในปัจจุบัน แต่ทีเนี้ยนะครับมันเกิดประเด็นที่ว่าถ้าเกิดว่าประวัติศาสตร์ที่เรากำลังเรียนอยู่ในห้องเรียนปัจจุบันเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องจริงล่ะ มันเป็นเรื่องโกหกจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับที่ประเทศ เขมรเนี่ยนะครับกำลังทำอยู่ตอนนี้คือการสร้างประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมา ให้คนในชาติเนี่ยหรือเด็กๆในชาติของเขาเนี่ยได้เรียนรู้กัน แล้วก็ปลูกฝังความคิดผิดๆเนี่ยให้กับเหล่านักเรียนหรือเด็กๆของเขาเนี่ยเพื่อให้โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเข้าใจผิดๆแล้วก็ออกมา พยายามจะเคลมวัฒนธรรมต่างๆประเทศไทยนะครับเพราะเขาถูกปลูกฝังแบบนั้นให้มีความเชื่อแบบนั้นว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขมรเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มากที่อยู่ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าเขาเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมาจากประเทศจีนพร้อมไข่ยี่สิบใบเขาเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นเชื้อสายของจีนน่ะที่อพยพลงมาแล้วก็แถบตรงเนี้ยสุวรรณภูมิทั้งหมดตรงเนี้ยนะครับลาวพม่าไทย เวียดนามแถบเนี้ยเป็นของเขมรทั้งหมดเลยเขาเชื่อแบบนั้นทั้งที่ประวัติศาสตร์ของเราหรือว่าหนังสือประวัติศาสตร์ต่างๆที่เราทำการศึกษาแล้วมันไม่ใช่นะครับต่างประเทศบอกว่ามันไม่ใช่มันมันไม่เคยเป็นแผ่นดินของเขมรมาก่อนทำไมเขาถึงมีความเชื่อแบบนั้น อันนี้ก็คือสันนิษฐานว่าเขาเขามีการสอนหรือการ สร้างประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมาเพื่อให้คนในชาติเนี่ยได้เรียนรู้พอคนในชาติได้เรียนรู้มันเหมือนการถูกไซโคนะครับมันเหมือนการถูกแบบล้างสมองแล้วก็ให้มีความเชื่อแบบนั้นแล้วก็จะมีความฮึกเหิมความรักในประเทศว่าโอ้คนไทยเนี่ยเป็นพวกโจรมาขโมยดินแดนมาขโมยวัฒนธรรม แล้วก็คือตัวเองก็คือเสียวัฒนธรรมให้กับชาวเอ่อเสียมหรือว่าชาวไทยของเราในปัจจุบันไปนะครับทำให้เกิดความเครียดแค้นโกรธเคือง แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองคือประเทศที่ยิ่งใหญ่ เป็นประเทศที่ มีอารยธรรมพันปีสูงส่ง แล้วก็จะเห็นได้จากการที่ต่างชาติมีการจัด tier list เรื่องวัฒนธรรมนะครับว่าวัฒนธรรมไหนในโลกที่มีอิทธิพลต่อประเทศอื่นๆมากที่สุดไทยก็ติดหนึ่งในห้านะครับหรืออาหารไทยเองก็ติด top เยอะเลย เสื้อผ้าการแต่งกายของเราเนี่ยก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นอะไรที่งดงามสวยงามนะครับ กัมพูชาก็จะมีความเชื่อว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เรามีในที่ประเทศไทยมีนะมันเป็นของเขามาก่อน ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นกล้าที่จะเชื่อแบบนั้นทั้งที่ เราเนี่ยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมายมาอ้างอิงนะครับไม่ว่าจะเป็นบันทึกที่สำคัญที่สุดเลยอย่างบันทึกของเลอลาลูแบร์ตั้งแต่ยุคอยุธยานะครับ แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีบันทึกมากมายเลยที่พูดถึงเกี่ยวกับการแต่งกายการใช้ชีวิตแผ่นดินการสงคราม เยอะนะครับให้เราได้ศึกษาแล้วก็ค้นคว้ามันก็คือเป็นเป็น เป็นข้อมูลที่เกิดจากคนในประเทศแล้วก็นอกประเทศเองเนี่ยที่มีมุมมองที่เออมันตรงกันนะแล้วก็อย่างถ้าเป็นช่วงต้นรัตนโกสินทร์ก็จะบันทึกของหมอบัตเลนะครับ ทีนี้ ชาวกัมพูชาเองเนี่ยเขา ถูกหลอกมาแบบนั้นให้มีความเชื่อแบบนั้น ทีนี้เราก็มองไปที่มุมด้านการศึกษานะครับว่าโอ้โห เขาทำกันเป็นกระบวนการจริงๆนะ คือตั้งแต่ผู้นำเขาอะจนไปถึงกระทรวงต่างๆเขาทำเป็นกระบวนการจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดผู้นำสั่งแล้วไอ้เรื่องแบบนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมหรือว่าการศึกษาของเขาเนี่ยกระทรวงการศึกษาของเขานะ เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะว่าความเป็นจริงเนี่ยคนที่จะศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยมันศึกษาแค่ในประเทศไม่ได้มันต้องมีการอ้างอิงใช่ไหมจาก งานวิจัยหรือทฤษฎีต่างๆจาก ชาวโลกก็คือเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือประเทศเพื่อนบ้านแล้วค่อยนำมา กลั่นกรองแล้วก็สร้างเป็นวิชาเรียนหรือเนื้อหาทางประวัติศาสตร์อีกทีนึงเพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ ทีเนี้ย พอเราเนี่ยเอาประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะครับกับประวัติศาสตร์ของเขมรเนี่ยมาเทียบกันละปรากฏว่ามันไม่ตรงกัน เราก็สันนิษฐานได้เลยว่าของเขมรน่ะปลอมสร้างประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมาทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ว่าเอ้ยมันสร้าง เอ่อประวัติศาสตร์ปลอมขึ้นมาเพราะว่าบันทึกของเรานะครับที่บอกว่าผมยกตัวอย่างว่าบันทึกของเลอลาลูแบร์ใช่ไหม คือเป็นเป็นบันทึกของชาวต่างชาติเนาะมาอยู่ที่ต่างประเทศเราเสียกรุงไปครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราเสียครั้งที่สองนี่คือสิ้นกรุงศรีอยุธยาเนาะมันก็มีความเสียหายนะครับเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยแต่ถามว่าก็ไม่ได้สิ้นชาตินะคือก็ยังมีการกลับมากอบกู้อะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเอกสารมากมายที่มีการบันทึกไว้นั้นน่าจะถูกไฟเผาไปหรือความเสียหายที่เกิดจากการสงครามการเคลื่อนย้ายต่างๆเนี่ยทำให้เอกสารเหล่านี้มันมีการเสียหายทำให้ความครบถ้วนและสมบูรณ์ของ เอ่อหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรจากบันทึกหรือพงศาวดารเนี่ยมัน มันขาดช่วงไปแล้วก็ เราเป็นคนเขียนพงศาวดารนั่นเองด้วยดังนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมากนัก แต่ทำไมบันทึกของเลอลาลูแบร์ถึงเป็นบันทึกที่สำคัญเพราะว่าบันทึกของเลอลาลูแบร์เนี่ยเป็นบันทึกที่ เขียนโดยชาวต่างชาติที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็เป็นบันทึกที่มีความสมบูรณ์มากเพราะว่าไม่ได้สูญหายไปกับการเสียกรุงครั้งที่สองเพราะว่าเลอลาลูแบร์เอากลับประเทศไปใช่ไหมดังนั้นเนี่ยในมุมนี้ก็คือเราเห็นว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาของเรานะครับมีการเจริญ สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยพอชาวต่างชาติเข้ามาก็จะมีการจดบันทึกเงี้ยนะครับโดยเลอลาลูแบร์เนี่ยจดบันทึกได้ละเอียดมากนะครับทั้งมีการวาดภาพประกอบด้วยเลยถูกการยกย่องให้เป็นว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บ่งบอกถึงความเป็นอยุธยาเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ เรามองไปอีก มันเกิดในกรณีเดียวกันคือกัมพูชาเนี่ย ไอ้เขมรเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าเขมรแดง จุดหรือยุคเขมรแดงเนี่ยเป็นยุคที่กัมพูชาเนี่ยเสียหายหนักมากเพราะ เสียทั้งกลุ่มคนที่มีความรู้วัฒนธรรมเก่าดั้งเดิมเนี่ยถูกทำลายทิ้งจนแทบจะเรียกว่าไม่เหลือเค้าโครงเลย ดังนั้นพอสิ่งเหล่านี้มันถูกทำลายไปเนี่ยหลักฐานที่เป็นประเภทลายลักษณ์อักษรเขาเนี่ยจึงไม่เหลืออยู่เลยนะ ไม่เหลืออยู่เลยและกลุ่มชนที่เป็นชนชั้นระดับปัญญาชนหรือมีความรู้เนี่ยก็จะถูกสั่งฆ่าทิ้งทั้งหมดมีข่าวที่บอกว่า แค่คนใส่แว่นน่ะดูว่ามีความรู้ความจริงก็เป็นแค่คนสายตาสั้นนะแต่แค่ใส่แว่นแล้วมันดูเหมือนเป็นคนมีความรู้ก็ถูกฆ่าเก็บเรียบนะครับ มันก็เลยไม่เหลือกลุ่มคนที่จะ เอ่อ ออกมาบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์จริงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขมรในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงวัฒนธรรมจริงๆแล้วของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะมันถูกทำลายซะเกลี้ยงเลยดังนั้นคำพูดที่ยังคงหลงเหลืออยู่เนี่ย มันมาจากปากของคนที่อยู่ในชนชั้นที่เรียกว่าไม่ใช่ปัญญาชนอ่ะเพราะปัญญาชนถูกกำจัดทิ้งซะหมดแล้วดังนั้นคนที่บอกโอ้เป็นครูลำครูร้องอะไรที่เขาเอามาอ้างนะครับมาพูดว่าเป็นไอ้เนี่ยประวัติศาสตร์โอ้เป็นคนเก่าคนแก่เนี่ยจริงๆแล้วความน่าเชื่อถือตรงนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าเขมรแดงเขาจัดการหมดแล้วแล้วทำไมพวกนี้ยังรอดกลับมาเป็นแค่หุ่นเชิดที่รัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยพยายามจะเอามาพูดเรื่องราวเนี่ยเป็นเหมือนโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยให้กับคนในประเทศเนี่ยเชื่อหรือเปล่าแล้ว ประวัติศาสตร์ที่กัมพูชาเนี่ยกำลังใช้เรียนอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเอามาจากไหน ในเมื่อมันไม่เหมือนกับไทยอ่ะผมพูดงี้พอตอนกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมแตก ครั้งที่สองทุกอย่าง พังพินาศหมด หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเราก็เสียหายไปเยอะแต่เรามีบันทึกของเลอลาลูแบร์เราไปหาประวัติศาสตร์หรือว่าความเป็นไปความเป็นมาที่มีการบันทึกไว้เนี่ยจากต่างประเทศ เราก็อ้างของเลอลาลูแบร์เนี่ยเป็นหลัก แต่กัมพูชาเสียหายไปตอนเขมรแดง ถูกทำลายทุกอย่างย่อยยับ แต่ เขาไม่ได้อ้างประวัติศาสตร์จากประเทศไทยลาวหรือเวียดนามที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านไง อ่ะพอเราเอาประวัติศาสตร์เราอะไปเทียบเขาที่จริงเราต้องเป็นคนจดบันทึกใช่ไหมเพราะว่าประเทศเราสงบสุขเราก็ต้องมีการจดบันทึกแหละว่าอีข้างบ้านหรือว่าอีเขมรนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ต้องมีการจดบันทึกไว้แต่เขาไม่ได้มาเอาของเราไปไงเขาสร้างขึ้นมาใหม่เลย เขาสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่โดยการอวยอวยประเทศเขานี่มันเคยยิ่งใหญ่มาก่อนเป็นโห อาณาจักรมหาอำนาจตการตาพันปีของเขาแต่ที่ความจริงเนี่ยเขาเหลืออยู่แค่ไอ้กำแพงวัดนะครับถ้าเราย้อนกลับไปพูดจริงๆนะถ้าวันนั้นศาลโลกไม่ได้ตัดสินให้เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชาเนี่ยตัดสินให้เขาพระวิหารเนี่ยเป็นของประเทศไทย ทุกวันนี้เขาจะเอาอะไรมาอ้างผมถามหน่อยดิแม้แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์อย่าง เขาพระวิหารเนี่ยหรือว่าอังกอร์วัดเนี่ย ก็มีการ สืบค้นจนรู้ว่าอ๋อมันเป็นรากอารยธรรมของอินเดียในสมัยก่อนไม่ใช่ของเขมรนะครับไม่ใช่ของอาณาจักรเขมรที่เขากล่าวอ้างว่ามันยิ่งใหญ่นะคืออินเดียเนี่ยเข้ามาแล้วก็ได้รับวัฒนธรรมตรงนี้แล้วก็เป็นคนสร้างไอ้ตัวอังกอร์วัดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ภาพที่สลักอยู่บนหินของอังกอร์วัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ มีความน่าเชื่อถือค่อนข้างจะต่ำเพราะอะไรเพราะมันเป็นแค่ภาพแกะสลักฝีมือไม่ได้วิจิตรเหมือนเป็นแค่คนสมัยเก่าอ่ะที่แกะสลักภาพขึ้นมาเป็นภาพ อะไรก็ตามอ่ะที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะสลักลงไปให้มันเป็นเรื่องราวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้คมชัดขนาดนั้น ก็แค่เป็นภาพหินที่ผ่านกาลเวลาจนมันมองบางอย่างมองแทบจะไม่รู้เรื่องแล้วว่ามันคืออะไร มันก็เลยเกิดการมโนขึ้นมาจากชาวกัมพูชาแล้วก็เชื่อว่าอันเนี้ยแหละคือต้นกำเนิดของของเขาของประเทศเขาเขาเนี่ยคือต้นกำเนิดของวัฒนธรรมต่างๆการแต่งกายนู่นนี่นั่นของเขาเนี่ยเขาก็ไปเอามาจากอังกอร์วัดอย่างเดียวเลยมีแค่ภาพจากกำแพงหินไม่มีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ไม่มี งานวิจัยใดๆที่มาทำการอ้างอิงหรือบอกได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อเขมรเนี่ยเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และปกครองแถบนี้เพราะว่าบันทึกของประเทศรอบข้างเนี่ยมันไม่ตรงกับของเขาดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือการหลอก หลอกในแบบเรียนหรือว่าหนังสือเนี่ยเพราะว่าการเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มนึง หลายสำนักก็เขียนไม่เหมือนกันหลายเล่มก็เขียนไม่เหมือนกันเพราะเรายกหรือว่าอ้างทฤษฎีจากคนคนละคนเนี่ยมาแล้วก็มีการเพิ่มเติมความเห็นของตัวเองเข้าไปดังนั้นการเขียนหนังสือหรือการที่เหมือนกันที่ผมทำคลิปออกมาพูดแบบนี้นะครับมันเป็นความเห็นส่วนบุคคลเนาะมันไม่ได้ถูกซะหมด มันต้องมีผิดบ้างแหละอย่างคลิปที่แล้วก็มีผิดเหมือนกันดังนั้นวันนี้ถ้ามีอะไรผิดเดี๋ยวก็จะมีท่านผู้มีอุปการะคุณเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ช่วยเสริมเรื่องนู่นนี่นั่นให้ผมบอกว่าการอ่านคอมเมนต์ในโพสต์ในคลิปของผมเนี่ยบอกว่าสนุกมากแล้วก็ได้ความรู้เยอะๆมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหลายที่มาหลายตำรับเนี่ยหนังสือแต่ละเล่มมันก็มีความถูกผิดที่แตกต่างกันไปสุดท้ายมันก็อยู่ที่ตัวของกระทรวงการศึกษาของเขานั่นแหละว่าจะอนุมัติให้หนังสือเล่มไหนเป็นแบบเรียนพื้นฐานของนักเรียนในประเทศเขาเหมือนในประเทศเราก็ใช้ของวพเป็นหลักก็ไม่รู้ว่ามีนอกมีในอะไรกันทำไมถึงใช้แต่ของวพของเขาเองก็เหมือนกันก็คือเขาก็บอกแล้วว่าเออเขาชอบอันเนี้ยเขาชอบประวัติศาสตร์อันเนี้ยเขาก็จะเอาอันเนี้ยมาเป็นแบบเรียนให้กับนักเรียนเขา ต่อให้ในหนังสือเล่มนั้นมันโกหกแต่เราเป็นคนต่างชาติอะเราไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่ายก็กระทรวงศึกษาเขาว่างั้นเขาพอใจที่จะให้เด็กเขาเรียนประวัติศาสตร์ปลอมๆของเขาแบบเนี้ยดังนั้นเด็กก็จะได้รับประวัติศาสตร์เนี่ยปลอมๆเข้าไปแล้วก็โตมากลายเป็นผู้ใหญ่ที่เราเห็นในเน็ตที่ออกมาด่ามาว่ามา โพสต์อะไรแปลกๆที่มันมันดูตลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยหนังสือหรือองค์ความรู้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะ ดังนั้นหนังสือมันผิดก็จริงอะเราก็อย่าไปเรียนรู้มันแค่นั้นเองแต่ถ้าเราตั้งใจจะที่จะให้คนอื่นเรียนรู้เรื่องนี้มันก็เป็น ความตั้งใจมากกว่าที่จะหลอกลวง ประชาชนของตัวเองโดยที่ต่อให้ประชาชนตัวเองเนี่ยเอาไปพูดแล้วมีประเทศข้างบ้านอย่างไทยลาวหรือพม่าหรือเวียดนามเนี่ยออกมาพยายามโต้แย้งว่ามันไม่ใช่นะเขาก็จะไม่เชื่อเขาไม่เปิดรับแล้วเขาก็จะเชื่อเพราะว่าเวลาเราพูดไปว่ามึงเคยเป็นทาสนะเป็นทาสให้ไทยฝรั่งเศสเวียดนามโอ้โหสารพัดทาสอะทาสแบบ ทาสสามนายสี่นายอะหลายนายมากเลยอะแทบจะไม่มีความเป็นเอกราชของตัวเองดังนั้น ความเป็นทาสความเป็นเมืองขึ้นมันก็ถูกปลูกฝังอยู่ในหัวใจของพวกเขานะถามว่าทุกวันนี้เป็นทาสใครไหมผมว่าเขาเป็นทาสจีนอยู่นะโดนจีนปกครองอยู่เอาจริงๆถึงจะบอกว่าไม่ ไม่ได้แบบว่า โดนปกครองไปนั้นเอาไปดูได้ครับโดนจีนเอาไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วดังนั้นชาวกัมพูชาบางท่านที่รู้สึกว่าเออมันไม่โอเคเนี่ยเขารู้นะแต่เขาพูดอะไรไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดหรือไปแย้งรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับช่วง ช่วงหนึ่งตอนสงกรานต์เนาะที่มีคนออกมาบอกว่า เอ่อสงกรานต์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของไทยของเราเนี่ยมันคือโจรชนามทะเมยนะมันไม่ได้ตรงกันอะไรเงี้ย แป๊บเดียวนะครับมีมีหนังสือราชการเนี่ยออกไปตักเตือนกันเลยทีเดียวว่าหยุดพูดมึงหยุดพูดดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในประเทศกัมพูชาแล้วมีความเห็นที่คิดแตกต่างจากผู้นำเนี่ยคุณก็จะโดนจดหมายไปเนี่ยไปซึ่งประเทศที่เป็นอารยธรรมเนี่ยเขาจะไม่ทำนะเขาจะเปิดกว้างทางความคิดเห็นเอ่อหรือว่าการศึกษาประวัติศาสตร์ใหม่ๆนะครับหรือว่ามีข้อทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมาโต้แย้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันเรามาศึกษาก่อนเปิดใจที่จะเผชิญหน้ากับบทความของผู้อื่นเนาะแล้วก็ลองเรียนรู้ดูว่ามันจริงไหมแต่กับกัมพูชาไม่ใช่นะใครไม่คิดกูเอาใบหนังสือหนึ่งใบเตือนไปก่อนถ้าเตือนไม่รู้เรื่องผมว่าน่าจะจะโดนหนักกว่านั้นหรือดีไม่ดีก็คือหายสาบสูญไปจากประเทศนะครับ ดังนั้นประเทศที่เจริญแล้วผมไม่ทำแบบนี้ดังนั้นก็เห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นเจตนาที่พยายามจะปกป้องประวัติศาสตร์ปลอมที่เขาสร้างขึ้นมานะครับให้ลูกหลานเขาเรียนดังนั้นคนเชื่อมันก็เชื่อไปแล้วเด็กที่มันโตขึ้นมาแล้วเรียนอยู่โรงเรียนมันก็เชื่อไปแล้วว่ามันเป็นแบบนั้น ดังนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมาโดยการที่คนเขมรเนี่ยก็พยายามจะเคลมเราจากผ่านทางโซเชียลเนาะมันอาจจะออกประเจิดประเจ้อไม่ได้เพราะว่า คิดว่าเอ่อผู้นำเขาเองก็มีความรู้อ่ะก็คือฉลาดพอที่จะรู้ว่าไอ้ที่เขาสร้างอยู่สอนอยู่มันเป็นของปลอมนะแต่เขาก็พยายามปล่อยให้ให้ประชาชนเขาคิดแบบนั้นไปแล้วก็ไม่ออกมาทำอะไรประเจิดประเจ้อจนเกินไปเพราะเชื่อว่าโลกเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองเป็นของปลอมไงรู้ว่าเขมรเป็นของปลอมก็เลยพยายามไม่ออกมาประเจิดประเจ้อมากเกินไป ให้ให้ทาง เอ่อประชาชนเนี่ยออกมาโพสต์หรือว่ามีการมาโต้แย้งกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้มันเป็นเหมือนคลื่นเงียบที่กำลังแซะกัดกร่อนวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านแล้วก็ขโมยไปเป็นของตัวเอง ดังนั้นมันอาจจะฟังดูเป็นเหมือนเรื่องไร้สาระนะครับแบบว่าเรื่องตีกันเนี่ยมัน แต่อย่าลืมเมื่อวันนึงเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่าเนี้ย พอมันผ่านไปเป็นพันปีร้อยปีพันปีเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหนึ่งในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ ก็นี่ไงหนังสือเมื่อร้อยปีมีเขียนไว้ว่ากัมพูชาเคยเป็นมหาอำนาจอืมมันจะกลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วเขามันยิ่งทำแบบนี้นานหรือฝังความเชื่อไว้นานเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะยิ่งกลายเป็นเหมือนกับว่า จากปลอมอ่ะมันจะกลายเป็นจริงเมื่อมีการโกหกเมื่อโกหกทุกวันทุกวันนานขึ้นนานขึ้นจนทุกคนเนี่ยเริ่มจะเชื่อมันเริ่มจากแหล่งฐานข้อมูลของโซเชียลก่อนนะจาก Google เนี่ย มันเริ่มเริ่มใส่ข้อมูลผิดๆผิดๆเข้าไปจนวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันเกิดกลายเป็นจริงขึ้นมานะ ประเทศไทยเราจะอยู่ไม่ได้นะครับเรามองไปในระยะยาวเนาะระยะไกล มองไปเลยครับเรารู้เลยว่าโอ้โห มันจะส่งผลร้ายต่อประเทศเรามากกว่าผลดีครับดังนั้นสำหรับใครที่ออกมากำลังเป็นเหมือนกลุ่มทัวร์คณะทัวร์นะครับที่ออกมาพยายามจะมีการโต้แย้งถกเถียงนะครับกับทางฝั่งประชาชนคนเขมรชาวเน็ตเขมรที่พยายามจะมาเคลมวัฒนธรรมของเรานะครับยังไงก็อยากให้ช่วยกันเนาะ ทำการบ้านนะครับ มองไปให้ลึกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราควรเอาอะไรไปฟาดหน้าเขานอกจากคำด่าที่มันหยาบคายนะครับเพราะผมเชื่อว่าไอ้คนกัมพูชาพวกนั้นไอ้คนเขมรพวกนั้นไม่ได้ฉลาดพอแล้วครับเพราะมันก็ถูกหลอกมาอีกทีเหมือนกันนั้นเราก็ต้องเอาความรู้หรือความเป็นอารยชนหรือว่าความเป็น ผู้มีปัญญานะครับไปฟาดหน้าเขาการด่าเขาแรงๆเสียหายหายด่าหยาบคายไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ แล้วผมก็เชื่อคนที่มาดูช่องผมแล้วคนที่คอมเมนต์ในช่องผมเนี่ยเป็นคนน่ารักแบบนั้นทุกคนเลย ยังปลื้มไม่หายนะกับคอมเมนต์ที่จากคลิปที่แล้วที่ทำมายังไงก็กราบขอบพระคุณกันมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีคำพูดใดที่ไม่สุภาพหรือคำพูดใดที่เป็นข้อมูลที่ผิดพูดออกไปนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยข้อมูลตรงไหนผิดพลาดยังไงใครที่เข้ามาฟังคอมเมนต์แก้ไว้ได้เลยนะครับยังไงผมพร้อมรับฟังอยู่แล้วสำหรับยังไงวันนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ